นี่ใบบก เมื่อคืนฉันทำโทรศัพท์ตกตั้งสี่รอบ ดีนะที่ไม่พัง
โห โทรศัพท์ของเธอเนี่ยดีจังเลยนะ ของฉันตกทีเดียวก็มีรวนๆบ้างแล้ว
จริงด้วย เมื่อคืนโทรศัพท์ของฉันก็มีรวนๆอยู่บ้าง จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อ้าวอ้าวเด็กๆทั้งสองคนคุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
ก็เมื่อคืนหนูทำโทรศัพท์ตกตั้งสี่รอบ แต่ไม่รู้จะเป็นอะไรไหมอะคะ
อ้าวเหรองั้นเธอต้องสังเกตอาการบ้างแล้วนะเช่นมีอาการค้างกดไม่ได้หรือเปล่าหรือมีอาการรวนๆอะไรบ้างไหม
เมื่อคืนมีอาการรวนๆค่ะ
ของผมตอนหล่นก็มีอาการรวนๆครับ
ไม่ได้แล้วนะไม่ดีเลยต้องสังเกตอาการบ่อยๆนะรู้ไหมถ้างั้นเราไปฟังความรู้จากอาจารย์อ้อมจากคณะวิทย์คิดดี้กันเถอะ
คณะวิทย์คิดดี
คณะวิทย์คิดดี้
้
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการ Science Kiddy อีกครั้งนะคะ วันนี้จะอยู่ในหัวข้อการดูแลรักษาโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะ ให้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้อย่างยาวนาน สิ่งแรกเลยที่ควรจะต้องระวังก็คือ การไม่ให้มันกระทบกระเทือนนั่นเอง อย่าทำหล่นบ่อยนะคะน้องๆ แล้วมีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังพี่ๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าพี่ๆจะสอนวิธีการดูแลรักษาโทรศัพท์มือถือให้ใช้งานได้ยาวนานอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
น้องๆรู้กันหรือเปล่าว่าการทำโทรศัพท์หล่นบ่อยนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาซะเลย และผลกระทบที่จะตามมานั้นก็คือ หนึ่ง หน้าจอโทรศัพท์แตก สอง โทรศัพท์มีอาการรวน สาม โทรศัพท์ของเรานั้นจะเสื่อมสภาพได้ง่ายขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ สำหรับความรู้ดีๆในรายการ Science Kiddy ในหัวข้อการรักษาโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปในรายการ Science Kiddy ค่ะ สวัสดีค่ะ